วุ้นมะยงชิดนมสดนะคะ ได้ไอเดียมาจากช่องพี่บิ๊กพากินนะคะ วันนี้ไปตลาดค่ะเพื่อนๆ เจอมะยงชิดลูกใหญ่กว่าไข่ไก่อีกแม่เจ้านะคะ เลยแบบต้องจัดเลยอะจ้ะ นำมะยงชิดไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ดูดิลูกใหญ่มาก เราจะแช่ผงวุ้นไปในน้ำกะทิก่อนนะคะ ใช้น้ำกะทิ ห้าร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็ผงวุ้น สาม ช้อนชานะคะ เพื่อให้วุ้นอิ่มน้ำแช่ไว้ประมาณ สิบห้า นาที ระหว่างเรารอวุ้นปุ๊บเราก็มาปอกมะยงชิดกันเลยค่ะ หั่นตามชอบเลยนะคะ ตัวเองจะหั่นแบบไหนก็ได้ แต่วันนี้กุ้งก็จะหั่นแบบนี้เลยนะตัวเอง ผ่าซีกครึ่งลูกแบบนี้เลยนะคะ แล้วด้านข้างหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ด้านห้าด้านข้างเนี้ยเราจะเก็บไว้หั่นเต๋าเพื่อเป็น เอาไปไว้ในวุ้นนะตัวเอง แล้วที่เป็น สวยๆชิ้นสวยๆ แล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นตามต้องการนะคะ เอาไว้เป็นท็อปปิ้งโรยข้างหน้าของผงของวุ้นเนาะ เพื่อนๆจะทำแบบไหนก็ตามชอบเลยนะคะ แล้วแต่จะดีไซน์กันเลยนะจ๊ะ ทีนี้พอผงวุ้นครบเวลา สิบห้า นาทีแล้วเอาไปตั้งไฟกลางค่ะ คนตลอดเวลานะคะ จนกระทั่งเดือดและผงวุ้นละลายเลย เราก็จะปรุงรสกันด้วย นมสดรสจืดนะคะ ขวดเล็กขนาด สองร้อย มล มลนะคะ กุ้งใช้ฝาสีน้ำเงินนะคะ เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา น้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัม หรือประมาณ สาม ช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วก็คนต่อให้เขาเดือดอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ปิดเตาพักไว้ให้เย็นเลย วิธีการแช่ให้เย็นเร็วๆ กุ้งเอาไปนอกในน้ำในน้ำเย็นนะคะ เขาจะได้ระบายเร็วๆ พอวุ้นอุ่นๆปุ๊บ เราก็มาหยอดใส่ถ้วยเลยค่ะ ตามใจชอบเลยนะ เพื่อนจะไปใส่พิมพ์ขนาดไหน แต่วันนี้กุ้งใช้ขนาด สาม ออนค่ะ ได้ได้ตามภาพเลยนะคะ แล้วก็ถ้วย สาม ออนหมด ก็ก็เลยมาใส่ถ้วย หก ออนได้สองถ้วยนะคะ แล้วก็เอามะยงชิดหั่นเต๋าอะ โรยเข้าไปจริงๆแล้วเราเนี่ยทำช้าไปนะคะ วุ้นจะแข็งตัววุ้นเซ็ตตัวแล้ว เราก็ต้องเอาเนื้อมะยงชิดอะ คนๆให้มันอยู่ข้างล่างนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรามีหน้าท็อปปิ้งชิ้นสวยๆไว้ท็อปปิ้งข้างหน้าแล้วนะคะ อันนี้กุ้งปล่อยวุ้นไว้นานจนเกินไปนะคะ เนี่ยพอเขาเซ็ตตัวปุ๊บเราก็เอาท็อปปิ้งมาวางหน้าตามชอบเลย แล้วค่อยเอาไปแช่ตู้เย็นให้เย็นเจี๊ยบๆนะคะ ให้วุ้นเซ็ตตัวก่อนแล้วค่อยเอาไปแช่ตู้เย็นนะเพื่อนๆ รสชาติคืออมเปรี้ยวอมอมหวานแล้ววุ้นไม่หวานมากอร่อยลงตัวนะคะ เอาไปแช่ตู้เย็นให้เย็นเจี๊ยบลองทำกันดูนะจ๊ะ